เราอาจจะคุ้นเคยกับการวัดที่ ใช้ แว่นสวมใส่เข้าไป อาจจะเคยเห็นนะครับ แล้วก็ dot ซึ่งวิธีนี้ความแม่นยำมันค่อนข้างน้อย เพราะว่าเวลาคุณเอาปากกาไปทิ่มตาตัวคนไข้เนี่ยเขาก็จะหลบ ความผิดพลาด 0.5 ถึง 1 เจอแน่นอนนะครับ ตัว Visio Office เนี่ย ขั้นตอนแรกเนี่ยเราวัดจุดโฟกัสตาด้วย PD meter ก่อน โดยที่ไม่ต้องใส่กรอบเพื่อหาจุดโฟกัสตาก่อน แล้วก็ วัดจุดโฟกัสตาแบบ3มิติตอนที่ใส่กรอบเลย ตัว Essilor Visio Office เนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน2 แล้ว แก้ปัญหาเรื่องส่วนสูงหรือคนที่ส่วนสูงน้อยจนเกินไปเนี่ย แล้วตัวกล้อง capture ไม่ได้ต้องมีแท่นยืน มันทำให้ช้าแล้วก็ความแม่นยำมันลดลง เพราะว่าต้องพะวงว่ายืนตรงหรือเปล่านะแก you look the mirror ระบบนี้ capture แบบวิดีโอ ความแม่นยำระดับ 0.1 มิลลิเมตรแยกจุดโฟกัสตาขวาซ้าย เราเอามาตรวจความถูกต้องเปรียบเทียบกับตัว PD meter อีกทีหนึ่งว่าตัวแว่นเนี่ยมันผิดทรงหรืออะไรหรือเปล่า แล้วค่อยตรวจเช็คอีกทีหนึ่ง นอกจากนั้นตัว วัดโครงสร้างกรอบเนี่ยยังสามารถวัดความเทของกรอบ ช่วงนี้ แล้วก็ความกว้างของกรอบ ความสูง แล้วก็มุมโค้งของกรอบ วัดได้หมดเลย ภายในการ capture ครั้งเดียว มีความแม่นยำในการที่คุณจะประกอบเลนส์หลายโฟกัสนะครับ มีทั้งมองไกลมองใกล้ในตัวเดียวกันเนี่ย สามารถตรวจจับระยะ working distance เพื่อการออกแบบ Okay, you look what your working distance. Okay. ยังมีระบบ Head Eye Ratio สำหรับวัดไอ้พวก Progressive Addition Lens เพื่อตรวจสอบพฤติกรรมการใช้งานว่า Head หรือ Eye ที่ movement มากกว่ากัน เพราะฉะนั้นจะออกแบบเลนส์ Progressive ได้เฉพาะบุคคลมากยิ่งขึ้นกับเลนส์ของ Essilor นะครับหรือจริงๆแล้วจะไม่ใช่เลนส์ Essilor เนี่ยแต่สามารถจะตรวจไอ้พฤติกรรมได้นะครับว่าเราควรจะใช้โครงสร้างใดสำหรับ ผู้บริโภคว่าตัวนี้มันจะใช้โครงสร้างที่มันเน้นมองไกลที่กว้าง หรือจะเน้นช่วงความดิ่งในแนวตั้งที่มันจะ เรียกความนุ่มของแนวตั้งที่มากกว่ากันนะครับ ตัวระบบมันจะตรวจ 25 ครั้งว่า Head หรือ Eye ที่มี ส่วนสำคัญมากกว่ากัน ตัวแขนของตัวนี้ได้ถูกพัฒนาจากเวอร์ชั่นแรกตรงที่ว่า ตัวแขนตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นการกางแบบขึ้นลงแต่ไม่ได้ทั้งก้านแต่ตัวเนี้ยขึ้นลงทั้งก้านเพื่อแก้ปัญหาเรื่องระดับของตา ของลูกค้าเองกับตัวแสงที่มันไม่ได้ระนาบเดียวกัน ทำให้ความแม่นยำสูงขึ้นกับ Visio 1 เยอะพอสมควร ค่าที่ได้ตรงนี้ จะเป็นค่าที่สมบูรณ์ก็ต่อเมื่อได้รับการตรวจสอบ จากค่าที่ได้ก่อนตัวเครื่องก็จะบอกมาว่าจุดโฟกัสตา ขวา 31 ซ้าย 32 fitting height เท่าไหร่ เข้าเครื่องเจียร์
โอเคครับ